สวัสดีค่ะ มาดูความมหัศจรรย์ของมะเขือพวง โอ้ขี้แมว <laughs> นี่ค่ะมะเขือพวงนะคะ นี่สองต้นนี้ ลูกหลานตรงนี้ค่ะ ก่อนหน้านี้มีเป็นต้นมะเขือพวงค่ะ เสร็จแล้วแม่บ้านขุดออกเนาะ แล้วมันก็จะมีรากค่ะ ที่ยังหลงเหลือ นี่ค่ะ ก่อนหน้านี้มันมีราก มันมีต้นมะเขือพวงสองต้นนะคะ เดี๋ยวให้ดูต้นใหญ่ ต้นใหญ่กำลังตัดแต่งกิ่งนะคะ เพราะว่าเข้าฤดูร้อนค่ะ ทีนี้มาดูสองนี่ลูกหลานนี่ค่ะ เยอะเลย มันงอกขึ้นมาจากรากของ ต้นมะเขือพวงเก่าค่ะ นี่เห็นไหม เดี๋ยวแม่บ้านจะขุดนะ ขุดออก ขุดออกเลย เดี๋ยวมาดูด้วยกันค่ะ มหัศจรรย์มาก ดูไปแล้วมันขึ้นมาแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะทุกคน แม่บ้านขุดออกไปแล้วแหละสองต้น นี่มันขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เห็นไหม เดี๋ยวดึงออก ไม่รู้ว่าเป็นรากของต้นไหนนะ นี่มันงอกมากับราก โอ้ยเป็นงอกมาจากรากของต้นใหญ่ข้างๆนี้แหละค่ะ นี่ มันงอกมาจากรากค่ะทุกคน นี่คือรากของมะเขือพวง นี่ดูมหัศจรรย์ ดูใกล้ๆ ทำไงถึงจะเห็น นี่ค่ะ นี่เห็นไหมเคลียร์ เดี๋ยวเคลียร์ให้ดู นี่ค่ะ มันงอกออกมาจากรากของต้นแม่ นี่ค่ะ ความมหัศจรรย์ของมะเขือพวง <laughs> นี่ค่ะ นี่ไม่ต้องได้ปลูกเลย มันงอกขึ้นมาเองมันนะ นี่จากต้นนี้นะเนี่ย นี่จากต้นข้างๆนี้ค่ะ จากต้นข้างๆ กล้องพลิก นี่มันงอกแบบนี้ เขือพวงมันก็งอกแบบนี้นะ บ้านก็เพิ่งเคยเห็นค่ะ <laughs> คนอื่นอาจจะเห็นไปแล้วเนาะ ทีนี้เดี๋ยวจะเอาไปลงกระถางค่ะ กระถางเลี้ยงกล้า จะเลี้ยงเอาไว้ดูค่ะ นี่ค่ะ เนาะความมหัศจรรย์ของมะเขือพวง นี่เดี๋ยวแม่บ้านจะเอาไปลงกระถาง แล้วมาดูรากเก่าค่ะ จริงๆจะให้มันอยู่ในนี้เลยก็ได้เนาะ มาจากต้นนี้แหละ เพราะว่ามันเดินทางมาทางฝั่งนี้ค่ะ มันเดินมาทางนี้ นี่ เด็กน้อยมาแล้วอ่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะเอาไปลงกระถาง เนาะ พามาดูแค่นี้ค่ะ <laughs> ว่ามะเขือพวงเนาะ ถ้ามันมีราก มันสามารถออกยอดมาทางรากแบบนี้ได้ค่ะ นี่ เห็นไหม เนาะ ตายยากนะเนี่ย มะเขือพวงเป็นอะไรที่ปลูกแล้วตายยากอยู่ค่ะ แล้วขยายพันธุ์เองดู งอกออกมาจากราก นะวันนี้นำมาให้รับชมเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ